สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาผสมเทียมวัวนะครับผม วัวสองตัวนี้เขาเป็นสัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ผมเลยจะทำการผสมเทียมเขาในวันรุ่งขึ้น นั่นก็คือเช้าวันนี้นะครับ วัวสองตัวนี้เขาเป็นสัตว์เงียบนะครับ ให้สังเกตดูที่อวัยวะเพศนะครับ อวัยวะเพศ จะมีความเงาและบวม มีน้ำเมือกติดที่โคนหางเล็กน้อยนะครับ ดื้อมากนะครับ วัวสองตัวนี้ หลังจากที่ดูเสร็จเราก็มาเตรียมน้ำอุ่นนะครับ อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ เตรียมน้ำอุ่นเสร็จเราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีปืนผสมเทียม sanitary sheet พลาสติกชีท แล้วก็กรรไกรตัดหลอดน้ำเชื้อนะครับ แล้วก็ถุงมือผสมเทียมนะฮะ อันนี้ขาดไม่ได้ หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์กับน้ำอุ่นเสร็จนะครับ เราจะนำวัวเข้าซองปฏิบัติการของเราเลยนะครับ เรานำวัวเข้าซองปฏิบัติการก่อนนะครับ มาเข้ามา เข้ามาโดนซะดีๆ ครับผม หลังจากที่เข้าซองปฏิบัติการเสร็จนะครับ เราก็เตรียมเครื่องอุลตราซาวด์นะครับ เพื่อที่จะเช็คระบบสืบพันธุ์นะครับ มาครับผม เราจะมาทำการตรวจระบบสืบพันธุ์ของวัวกันนะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องทำความสะอาดสะอาดอวัยวะเพศนะครับ จับหางนะครับ มีผู้ช่วย ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นตรวจดูที่อวัยวะเพศนะครับว่าอมชมพูหรือเปล่านะฮะ ซีด ซีดไหม หรือว่าเป็นยูเรียพลาสมาไหมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเช็คได้เลยครับผมโอเค หลังจากนั้นเราก็เอาหัวโผบเข้าไปตรวจดูนะครับว่ารังไข่เขาทำงานหรือเปล่า ฟอลลิเคิลเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่านไหม พร้อมที่จะผสมเทียมไหมนะครับ โอเค ตรวจดู เอา คลำเข้าไป คลำเข้าไป เจออะไรเปล่า เจอไหม มองหน้ากัน โอเค วัดดู โอเคครับผม ผ่านเรียบร้อย เราจะทำการเตรียมน้ำเชื้อนะครับ หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วก็จะทำการเตรียมน้ำเชื้อนะครับ เราแช่น้ำเชื้อในน้ำอุ่นที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ครับผม เราทำการเตรียมน้ำเชื้อนะครับ รอ สามสิบ วินะครับ รอแล้วรอเล่า โอเค เตรียมปืนนะครับผมโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็หยิบน้ำเชื้อขึ้นมาจากน้ำอุ่นนะครับ ทำการเช็ดให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบใส่ปืนครับผม แล้วก็ทำการตัดหลอดน้ำเชื้อ แล้วก็ใส่พลาสติกชีทนะครับ ล็อกพลาสติกชีทให้แน่นนะฮะ แล้วขั้นตอนสำคัญคือขั้นตอนสุดท้ายครับผม อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ใส่ sanitary sheet นะครับผม เพื่อป้องกันโรคภายนอกเข้าสู่มดลูกของวัวนะครับ อย่างเช่นพวกเศษขี้เศษอะไรต่างๆที่อยู่ภายนอกนะครับ ตอนเราสอดปืนผสมเทียมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ถุงมือครับผม เตรียมตัวที่จะผสมเทียมวัวเลยครับ ล็อกถุงมือให้เรียบร้อย โอเคครับผม เราก็ทำการผสมเทียมวัวเลยนะครับ โอเคครับผม ผ่านเรียบร้อยนะครับ ปล่อยน้ำเชื้อ เป็นการเสร็จพิธีนะครับผม เสร็จไปแล้วครับ ตัวที่หนึ่ง และอีกหนึ่งตัวครับผม หลังจากนั้นเราก็นำตัวที่สองเข้าซองปฏิบัติการเลยนะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับผม เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตรวจระบบสืบพันธุ์นะครับ ว่ามีความพร้อมขนาดไหนนะครับ เอาละมาตรวจระบบสืบพันธุ์กันนะครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะล้วงตูดวัวครับผมเอาละครับผม ทำการเช็คระบบสืบพันธุ์เลยนะครับเอาละ ผลขึ้นที่หน้าจอแล้ว เอายังยังยัง กำลังเช็คอยู่ ใจเย็นๆนะครับเอาละ ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแล้วนะครับโอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการเตรียมน้ำเชื้อนะครับ เหมือนเดิมครับผม นำน้ำเชื้อลงในน้ำอุ่นที่เราเตรียมไว้นะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบแปด องศานะครับ ละลายในอุณหภูมินี้เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็นำน้ำเชื้อเข้ามาทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบปืนผสมเทียมครับผม เสร็จ ตัดหลอดผสมเทียมนะครับ ใส่พลาสติกชีทให้เรียบร้อย ล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม Sanitary Sheet นะครับ เราต้องใส่ทุกครั้งก่อนผสมนะครับ นะมือลั่นทำตกซะงั้น โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปทำการผสมเทียมกันเลย โอเคครับผม สอดปืนเข้าไป โอเค ปล่อยน้ำเชื้อ โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับผม ก็หมดไปอีกวันนะครับ ช่วงเช้าของวันนี้สำหรับการผสมเทียมของ สาวน้อยสองตัวนี้นะครับ